โรงพยาบาลบุรีรัมย์ตั้งอยู่เลขที่ 10/1 ถนนหน้าสถานี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด 34 ไร่ 3 งาน 13.4 ตารางวา ได้รับโอนที่ดินแขวงการทางบุรีรัมย์จากกรมธนารักษ์ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2541 จำนวน 32 ไร่ 1 งาน 58.4 ตารางวา โดยไม่ต้องใช้งบประมาณของทางราชการ โรงพยาบาลบุรีรัมย์เริ่มก่อสร้างด้วยเงินงบประมาณแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. 2494 จำนวนเงิน 600,000 บาท เป็นเรือนคนไข้ขนาด 25 เตียงหนึ่งหลัง โดยเริ่มเปิดบริการตรวจรักษาพยาบาลผู้ป่วยเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2496 ได้รับการยกฐานะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2540 ตามมติที่ประชุมอกพ.สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ครั้งที่ 1/2561 จาก 590 เตียง เป็น 900 เตียงในปัจจุบัน มีอัตรากำลังรวมทั้งสิ้น 2,598 คน เป็นข้าราชการ 1,304 คน พนักงานราชการ 43 คน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข 811 คน ลูกจ้างประจำ 62 คน ลูกจ้างชั่วคราว 102 คน ลูกจ้างรายคาบ 276 คน โรงพยาบาลบุรีรัมย์มีผู้อำนวยการคือ นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสาร และรองผู้อำนวยการ 11 คนได้แก่ นายแพทย์รักเกียรติประสงค์ดี รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่ 1 นายแพทย์ไกรวุฒิสุขสนิท รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่ 2 นางสาวสมจิตจำปาแดง รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล แพทย์หญิงพัชรียิ้มรัตนบวร รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านพัฒนาทรัพยากรบุคคล แพทย์หญิงบังอรรัตน์เทียนยานี รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการทุติยภูมิและตติยภูมิ แพทย์หญิงเอื้อมภากาญจนรังสีชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิ นายแพทย์สุรศักดิ์อ่ำแก้ว รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาบริการและมาตรฐาน นายวิวัฒน์มณีเรืองแสง รักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร แพทย์หญิงภัคพรปรีธนัทรองผู้อำนวยการด้านกิจการพิเศษ นายแพทย์นิเดชกฤตศิลป์รองผู้อำนวยการด้านยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการ นายแพทย์รักศักดิ์อำไพพันธ์รองผู้อำนวยการด้านประกันสุขภาพ นายแพทย์ชาววัฒน์พิมพ์รัตน์ผู้อำนวยการศูนย์แพทยศาสตร์ชั้นคลินิกโรงพยาบาลบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์มีประชากรรวม 210,785 คน 60,681 ครัวเรือน ศูนย์แพทย์ชุมชนโรงพยาบาลบุรีรัมย์มี 2 สาขาคือ 1. ศูนย์แพทย์ชุมชนโรงพยาบาลบุรีรัมย์สาขา 1 ศูนย์แพทย์ริมระลม 2. ศูนย์แพทย์ชุมชนโรงพยาบาลบุรีรัมย์สาขา 2 อบจ.เก่า การเพิ่มอัตราการผลิตแพทย์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันได้มีโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทยเกิดขึ้น ซึ่งทำให้จำนวนแพทย์ในประเทศไทยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และสัดส่วนแพทย์ต่อประชากรดีขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตาม ผลการดำเนินงานรายภูมิภาคยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และเพื่อดำเนินการต่อเนื่องจากโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2556 ถึง 2560 และรองรับการขยายศักยภาพ การให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศไทยในทุกภาคส่วน รวมทั้งนโยบายการส่งเสริม การเป็นศูนย์กลางการแพทย์ในระดับภูมิภาค สังคมผู้สูงอายุ และความซับซ้อนของโรคในอนาคต กลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดทำโครงการผลิตแพทย์เพิ่มแห่งประเทศไทย ปี 2561 ถึง 2570 โดยเน้นการพัฒนาหลักสูตร โดยใช้ชุมชนเป็นฐานการผลิต เพื่อให้เกิดความผูกพันกับชุมชน และสามารถปฏิบัติงานในพื้นที่ได้อย่างยาวนาน ได้รับนักเรียนในพื้นที่เข้าศึกษา และจัดสรรไปปฏิบัติงานในพื้นที่มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเขตสุขภาพที่มีการขาดแคลนแพทย์เป็นจำนวนมาก โครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มการผลิตแพทย์และให้กระจายแพทย์ไปสู่ชนบทเพิ่มมากขึ้น เพิ่มโอกาสให้แก่นักเรียนในชนบท ได้ศึกษาวิชาแพทยศาสตร์ พัฒนารูปแบบความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัย พัฒนาคุณภาพระบบบริการการแพทย์และสาธารณสุขของโรงพยาบาลศูนย์ และสถาบันสมทบ เป้าหมาย ผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบท การคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตในปัจจุบัน มีการคัดเลือกด้วยกัน 3 แบบคือ Portfolio CPERT กสพท.
เป้าหมายสูงสุดของหลักสูตรแพทย์มทส.ก็คือบัณฑิตที่จบหลักสูตรทุกคนต้องเป็นแพทย์มทส.หมอดีแห่งแผ่นดิน ในระดับชั้นพรีคลินิก ที่เราเรียนผ่านการมาแล้วนั้น จะเน้นการเรียนเลคเชอร์เป็นสำคัญ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้นำมาต่อยอดในการเรียนต่อระดับชั้นคลินิก และในชั้นคลินิกช่วงปี 4 ถึงปี 6 จะเรียนที่ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาแต่ละแห่ง การเรียนจะเป็นการเน้นในการดูแลผู้ป่วยตามหอผู้ป่วย แผนกผู้ป่วยต่างๆ เช่น ศัลยศาสตร์ อายุรศาสตร์ สูตินรีเวช กุมารเวชศาสตร์ ออร์โธปิดิก เป็นต้น อาจมีการเรียนแบบเลคเชอร์บ้าง แล้วแต่แผนกไป เพราะความใกล้เป็นหมอ นักศึกษาจึงจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น เมื่อเรียนผ่านชั้นพรีคลินิกมาได้ นั่นเพียงแค่รับผิดชอบต่อตัวเอง แต่เมื่อเรียนชั้นคลินิก นักศึกษาจะถูกผู้ป่วยและญาติเรียกว่าคุณหมอ คำนี้จะมาพร้อมความรับผิดชอบ การเรียนบางแผนกจะมีการอยู่เวรบ้าง ทำงานกับผู้อื่นบ้าง เพื่อปลูกฝังให้นักศึกษารู้จักและเข้าใจการทำงานเป็นทีม เมื่ออยู่ปี 6 นักศึกษาจะถูกเรียกว่า Extern ซึ่งหมายถึงว่าที่นายแพทย์ แพทย์หญิง เพื่อเตรียมเป็นคุณหมออย่างภาคภูมิ เมื่อจบการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตแล้ว สามารถบริการให้กับผู้ป่วยตามวิสัยทัศน์ของศูนย์แพทย์บุรีรัมย์ เป็นสถาบันผลิตแพทย์ระดับคลินิกที่มีคุณภาพ และมีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อประชาชนในท้องถิ่น อาชีพแพทย์นั้นมีเกียรติ แพทย์ที่ดีจะไม่ร่ำรวย แต่ไม่อดตาย ถ้าใครอยากร่ำรวยก็ควรประกอบอาชีพอื่น ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ พระราชดำรัสของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์ไทย